สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ วันนี้ผมก็พามาเที่ยวที่ป้าบุญคาเฟ่นะครับ มาดูปลาคาร์ฟสวยงามมากเลยนะครับ เป็นบ่อที่เลี้ยงปลาคาร์ฟเยอะมากเลยฮะ เพื่อให้คนมาถ่ายรูปมา กินกาแฟมาเที่ยวกันที่นี่นะครับ มีทั้งนกทั้งไก่ป๊อกนะครับ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นปลาคาร์ฟนะครับ สีสันสวยงามมากเลย ผู้คนให้ความสนใจมาเที่ยวมาถ่ายรูปมาเซลฟี่กันได้นะครับ ปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟเป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งนะครับ ปลาคาร์ฟ มีแต่ไซส์โตๆนั่นเลยนะครับ ไซส์กำลังแบบสวยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็พามาดูที่บ่อปลาคาร์ฟนะครับ คาเฟ่ป้าบุญนะครับ วิ่งตรงมาทางพัทยานะครับ ปักหมุดมาเลยนะครับ พอได้เห็นแล้วก็ชื่นตาเย็นตาดีนะครับสำหรับปลาคาร์ฟสีสันสวยงามสำหรับวันนี้ Aud Hagi ก็ขอสวัสดีลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ